ส่งแล้วส่งแล้ว
เยอะอยู่เยอะ
เยอะก็เล่นเยอะก็เล่น
ไปดิดินปืน ไว้
ดินปืน
รวมช้าเรานัดกัน6 โมง
ทุกคนลงทุกคนลง ทุกคนลงหมด ทุกคนลง
ทีละคนนะครับล็อกสองที
มันดักบันไดนะขึ้นแล้วมัน ไอ้นั่นนะ
อัดเลยวนลูปโรงพยาบาลทุกคนขึ้นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นนำเดี๋ยวนำให้ตามมา
สไลด์นะ ทุกคนขึ้นไปแล้วสุดแล้วต้องสไลด์นะ
ครับ
เขาจะขึ้นแล้วเขาจะขึ้นแล้วเขาจะขึ้นแล้ว
อย่าลืมส่งจีให้สภานะ
ส่งแล้วส่งแล้ว
เยอะอยู่เยอะ
เยอะก็เล่นเยอะก็เล่น
ไปดิดินปืน ไว้
ดินปืน
ไม่ไว้ต้องเดินออกมาไปขึ้น ไปไปไป
เอาดีดิเอาดี
เอาหน่อยเอาหน่อยจะหมดแล้ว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 
อย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะ
ข้างหลังมีตัว
ไว้ดินปืน
พี่ชุบพี่ชุบ
เฮ้ยศพไรฟอร์ดอยู่ฝั่งนี้ศพไรฟอร์ดอยู่ฝั่งนี้ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ไปเลย
ไอ
สวย
ชุบไปชุบไปชุบได้ชุบไป เตรียมอุ้มมันเลย
ไว้ปล่อย
พี่โทษพี่
เอาเล่นเลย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  เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยโอเค
เดี๋ยวคนเดียว
ตัวท้ายตัวท้าย
มัดเปล่ามัดเปล่ามัดเปล่า
ปล่อยทะเลปล่อยทะเลเลยทะเลไว้ทะเลปิดทะเลปิดดิ
มาถีบให้หน่อย
เขาอุ้มชุบเขาอุ้มชุบ
มัดเปล่านะอย่าลุมกันมัดเปล่าเด้อ
ลง
ดินปืนแค่ถีบแค่ถีบ
พี่เล
จีเนลเกิดจีเนลเกิด
ตายตายตาย
มาอุ้มเอาพวกมันลงมาเอามันลงมากัน
หยิบหยิบหยิบไอพีทหยิบ
หยิบลงมาขึ้นรถให้หมดหยิบลงมา
พี่เลให้พี่โจเลยพี่เลให้พี่โจ ให้พี่โจเลย
เฮ้ยพีทหยิบไปพีทหยิบไป
โจเล่นพี่โจเล่นพี่โจเล่น
ไป
สวยสวยสวยไปไปไป
เลมานี่หยิบมา
อุ้มไป
ไปไปไปพีทไป
ไม่มันจะไม่ทัน ไปก่อนไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มาลงมา เดี๋ยวตำรวจมาไปก่อนรถคันไหนขึ้นได้ไปก่อน ทิ้งแล้วรวมสยามไป
ไม่ต้องไกลมาก
ไปไปไป พี่โจมาไว้ไป
ไว้เปิดรถ
ไปไปออกไป ไปเลยพี่เต๋า
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร ได้แค่นี้ก็เข้าใจ รู้ดีว่ายังฝืนตัวเองมากไป ฉันก็คงไม่ได้อะไรอยู่ดีซุปเปอร์สตาร์ของเธอก็คือคนธรรมดาคนนี้ แม้ไม่ดังมากมายก็รู้สึกดี